อยู่แถวหน้าสุด ผมเคยเห็นแล้วณนาทีนั้นผมอยู่แถวหน้าสุด ญาติผมพี่น้องผมเพื่อนผมตายที่อยู่ข้างๆล้มตายกันเป็นแถว ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นผมไม่ได้อยู่
แต่ผมไม่ตาย <laughs> ผมยังอยู่
ผมไม่ได้อยู่ ณ นาทีนั้นผมอยู่หน้าทีวี แต่ผมเห็นนะนึกกระสุนที่ตกลงมาข้างๆตัว จตุพรหรือ ตัวแกนนำต่างๆเนี่ยเขารู้แล้วว่าเอาจริง เขายอมแล้วผมก็ได้ยินว่าเขายอมแล้วทำไมมันไม่จบแค่นั้นทำไมต้องมีการตามไปฆ่าเพราะเหตุการณ์ที่วัดปทุมมันเกิดหลังจากเขายอมแล้ว เขาก็เคลื่อนตัว ไปตามจุดที่สั่งแล้วแล้วแกนนำก็สั่งให้ยอมแล้วทำไมไม่จบแค่นั้นทำไมต้องมีการฆ่าที่วัดปทุม
คุณหมอถามประเด็นนี้ดีมากเลยนะฮะทำให้ผมนึกได้จากรายงานคป.ผมโน้ตไว้เนี่ยนะฮะ วันที่ 19 พฤษภาเวลา 13.20 คือบ่ายโมง 20 นาที นะฮะผู้ชุมนุมได้ยอมนะฮะสลายการชุมนุม นะครับถ้าจะจำกันได้นะ นะครับแล้วก็ แต่ในรายงานคป.กับรายงานต่อมาว่านะฮะเวลา 15.30 หลังจากนั้นอีก2ชั่วโมง10นาทีได้เกิดเพลิงไหม้ที่โรงหนังสยาม นะฮะและต่อมาก็ได้เกิดเพลิงไหม้ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ในช่วงเย็น
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เอาเวลามาจับในเมื่อทหารควบคุมพื้นที่และก็ยอมรับและออกประกาศแล้วว่าการชุมนุมยุติแล้ว
ยุติแล้ว
ทหารทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยนะไปเอาบัญชีรายชื่ออาวุธที่เบิกมาอัตรากำลังคนที่สั่งให้มาประจำเนี่ยนะแล้วเคลื่อนมาจากเรียกว่าทั้ง 4-5 ทิศเนี่ย ประตูน้ำสีลม เพลินจิตสยามอะไรเนี่ย แล้วก็ผู้ ชุมนุมก็ถูกนะเข้าไปอยู่ในเขตอภัยทานคือวัดปทุม แล้วเหตุใดเนี่ยทหารที่ฝึกมาอย่างดี
ค่ะ
หน่วยที่ดีที่สุด
ค่ะ
ปล่อยให้มีคนชุดดำไปเผาโรงหนังไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์
เผาเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
แล้วก็คุณก็บอกว่าเขายิงต่อสู้แล้วก็จับเขาไม่ได้ นี่หรือฝีมือของเจ้าหน้าที่ของเรา
ทั้งที่กล้อง
น่า
นะครับ
แต่กลับถ่ายรูปได้การถ่ายรูปต้องถ่ายในระยะประชิดถ่ายในระยะใกล้
มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ กับ มันเป็นรูปที่ไหนล่ะ ใช่ไหมฮะรูปของคนชุดดำที่ปรากฏเนี่ยนะเท่าที่ทราบเนี่ยมันเป็นรูปที่เกิดเมื่อ10 เมษายนเท่านั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
พฤษภาไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
นะครับแต่ในรายงานของคป.เองกลับบอกว่าเมื่อ คู่เคราะห์ร้ายเนี่ยนะฮะที่เป็นผู้ชายในหน้า194เนี่ย ถูกชุดทหารและชายโม่งชุดดำ นะ นั่งรถกระบะมาบีบคอเขาจนหายใจไม่ออก เอาน้ำมันราดตัวเขาเอาไฟแช็กจะจุดและยังบอกว่าจะทำให้เหมือน3จังหวัดภาคใต้ มันคืออะไร คนชุดดำมันคือคนของใคร อันนี้คิดว่า ผู้ฟังผู้ชมคงต้องไปอ่านรายงานกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วลองพินิจพิจารณาด้วยปัญญาและก็เหตุผลนะครับ
แล้วทำไมจึงเข้ามาในเขตชั้นในได้
เขตนั้นมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ววันที่16นี่ก็เข้าออกไม่ได้เข้าไม่ได้
ออกไม่ได้เข้าไม่ได้ค่ะ
วันที่17คือวันที่ประกาศว่า
ค่ะ
วัดปทุมเป็นเขตอภัยทานวันที่ 15คือวันที่ประกาศว่าจะใช้กระสุนจริง
เป็นเขตอภัยทาน ที่ สูงจริง
แล้ววันที่19มันเกิดมีชายชุดดำแล้วหลบหนีวงล้อมของทหารของเราเนี่ยนะ
ออกไปได้
โอ้โห
เข้าไปได้เผาเข้าไปเผาได้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก่อน
น่าเชื่อจริงๆ
วันที่ 19 วันที่19บอกเขตใช้กระสุนจริงใช่ไหม
15ค่ะ
15
15ฮะ
เริ่ม
แต่ก่อนหน้า 15 อีก
13 นี่คือวันยิงเสแดง
ตั้งก่อนวันยิงเสแดงอีก
13 เนี่ยเสแดงถูกยิง
ที่พระราชปรารภ
ยิง
เย็น 13
ที่
เขตกระสุน
เริ่มเข้า
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินตรง
จริง
ลุมพินี
สวนลุมอ่ะ
สวนลุม
เขาใช้เขตกระสุนจริงไปทั่วเลยที่ประตูน้ำลูกค้าเดินเดินลูกค้าต่างชาติเดินขึ้นสะพานลอยเดินมันบอกว่าเขตกระสุนจริง
ถูกไง ฮะ ชาวบ้านอยู่บนชั้นตึกสูงชั้น20 กว่ายังถูกยิงอ่ะ
ยังโดน ถูกยิงใช่
ซอยรางน้ำ
อืม
สอยรางน้ำ
เพราะนั้นอาคารที่สูงกว่าใช่ไหมถึงจะยิงได้
ใช่ ใช่
ก็อยู่ข้างบนน่ะอยู่ตรงตึก
ต้องตั้งใจยิงด้วยนะคะเพราะมันเป็นการส่องเล็ง
เขาบอกว่าการใช้เนี่ยในรายงานเนี่ยใช้คำว่าพลแม่นปืนภาษาอังกฤษเรียกว่ามาสอะไรนะ mass maker หรืออะไรเนี่ยภาษาเนี่ยพลแม่นปืน
ใช่ไหม
แล้วก็
ไม่
sniper เนี่ยเขาเรียกว่าพลซุ่มยิง
ซุ่มยิง
อืม
ในนี้มีหลายครั้งที่พูดถึงรายงาน นะครับแล้วก็ไม่เคยมีตรงไหนที่เขียนว่าพลซุ่มยิงหรือพลแม่นปืนเนี่ยจะเอาปืนพวกนี้มายิงนกเลย เหมือนนายทหารระดับสูงท่านหนึ่งเคยพูดไว้
ค่ะ
นะครับ
แค่สุดจริง
เห็นไหมฮะเพราะลักษณะพวกนี้แล้วที่สำคัญอีกภาพหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญก็บอกเนี่ย ไอ้ปลอกปืนเนี่ยนะปลอก ลูกกระสุนปืนที่มัน ดีดออกมาจากรังเพลิงหลังจากยิงไปแล้วเนี่ยนะฮะ เขามีภาพที่วงกลมเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไอ้เนี่ย ไม่ใช่ เขาเรียก กระสุนเปล่าแบลงเก็ตเนี่ย นะฮะเขาระบุชัดเลยว่าไอ้เนี่ยคือกระสุนจริง และภาพนั้นนะฮะปืนทุกกระบอกในภาพนั้นมีทหารหลายนายมีปืนหลายกระบอก มันอยู่ในแนวระนาบทั้งสิ้น และคนที่โดนลูกกระสุนจะไม่ตายแล้วจะไม่บาดเจ็บแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมในฟาบิโอถึงถูกยิงข้างหลัง
เห็นเขาบอกว่า ไม่มีการยิงขึ้นฟ้าเลย
นะฮะ
<laughs> ก็ฝรั่งเนี่ยบอก
มี ก็มีบ้างไงไอ้คนที่อยู่บนชั้น20กว่าถึงตายไง
อ๋อ
แต่ยิงจากฟ้าลงมาหรือเปล่าตึกที่สูงกว่านั้นหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าภาษาตึกสูงของเขาเนี่ยในทางยุทธวิธีเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าต้องยึดอาคารที่เรียกว่าอาคารสูงข่ม คือที่สูงกว่าข่มอยู่ที่ต่ำกว่า
ค่ะ ข่มที่ต่ำ
เข้าใจไหมฮะอันนี้ทีนี้ก็ถ้า อยากได้รายละเอียดก็คงต้องไปเอายุทธการกระชับวงล้อมที่ลงในวารสารเสนาธิปัตย์มาอ่านประกอบกับรายงานคอป
อ๋อ
จำกันได้ใช่ไหมครับวารสารเสนาธิปัตย์
ค่ะ
ที่ เขียนโดยอะไรนะ ผู้พันควงอ่ะ
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมฮะว่ายุทธการเนี่ยมีการว่าทำไมต้อง
ค่ะใช่ ใช่
กำจัดจุดสำคัญนะแกนนำสำคัญระดับพลตรีระดับเส นะเอามาประกอบกับรายงานคอป นะครับแล้วก็แปลกนะรายงานคอปไม่ได้พูดถึงวารสารเสนาธิปัตย์เลย
อื
อ๋อ
ม รายงานฉบับนี้รู้สึกมันขัดแย้ง <laughs> ตัวมันเองมีจุดแบบ
คือ
เยอะ
อือฮึ
จุดขัดแย้งเยอะเลย
ทานหนึ่งก่อน ทาน
ก็ไปบอกอัน เดี๋ยวเราไปบอกอันให้โพสต์ด้วยว่ามีการโพสต์ไม่ได้
โอ้อ่านแล้วสนุกฮะ
อืม
เอาอ่านแล้วเอารายงานหลายๆเรื่องมาปฏิปต่อกันเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวหาดูว่า
รับรองอ่ะ แล้วสิ่งนี้เนี่ยเป็นเหตุหนึ่งที่ผมเห็นว่า รายงานวารสาร เรื่องของ ยุทธการกระชับวงล้อมของเสนาธิปัตย์ก็ดีของผู้พันกวงเนี่ยกับรายงานกป.ก็ดี ใจผมเนี่ยไม่อยากให้ทำลายทิ้งอยากให้แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วอยากให้ส่ง UN ไวๆโดยเฉพาะภาษาไอ้ตรงที่ว่าเอาน้ำมันราดตัวแล้วจะเอาไฟแช็กเผาเขาเนี่ย
อืม
มันฟังแล้วเนี่ย UN เนี่ยเขาจะ บอกว่าโอ้นี่
ดู ป่าเถื่อน
ต้องถือว่ารายงานนี่น่าเชื่อแต่ความน่าเชื่อนั้นมันเป็นความทารุณโหดร้ายที่มาจากฝีมือของเจ้าหน้าที่ของเราหรือไม่ อันเนี้ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นะฮะผู้บริหารกันนั้นต้องรับผิดชอบในการกระทำที่เกิดขึ้นในความสูญเสียชีวิตสูญเสีย อวัยวะความเจ็บปวดทางร่างกายทางทรัพย์สินต่างๆนะครับใครกันแน่ ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการกระทำเหล่านี้นะครับศาล ICC เนี่ยจะมีโอกาสได้อ่านรายงานพวกนี้หรือไม่
อยู่
ขอให้แปลเร็วๆอย่าฉีกทิ้งเลยครับ
คอมันอยู่ในคอปซึ่ง ทางซี่เขาคิดว่าเขาได้เปรียบ แต่จริงๆแล้วในรายละเอียด
ไปอ่านเนื้อหา
ในเนื้อหาในรายละเอียด มีส่วนที่เป็นยาพิษกับเขา
น่าจะเอามาหาความจริงให้ได้
นี่ค่ะ
ต้องตั้งใจอ่านนะสนุกครับสนุกแต่ว่าไอ้ความสนุกนี่ไม่ใช่ว่าเพราะความรู้สึกชอบนะสนุกเพราะว่าจะทำให้คนที่ทำชั่วเนี่ย ฮะถูกจับได้ นะครับให้ความชั่วนั้นเนี่ยไม่สามารถหลุดลอยไปจากความเป็นจริงได้ความยุติธรรมสักวันหนึ่งจะต้องกลับคืนมาสู่พื้นแผ่นดินไทย นะครับ
แต่นานมากเลยเนาะ นาน
อาจจะฟลุกไม่นาน
เพราะว่า
อาจจะฟลุกไม่นาน
คือภาพเนี่ยที่มันเผยแพร่ไปทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันฟ้องด้วยตัวเอง แล้วพอรายงานฉบับนี้มันขัดแย้งรู้สึกมันขัดแย้งด้วย ภาพมันขัดแย้งเหลือเกิน แต่ก็คอปอก็ยัง แถไปได้เนาะ
<laughs>
อันนั้น
มันติดพันจน การอันนี้ติดพันจนชายชุดดำออกมา
ที่ไม่เข้าใจคือ ขนาดเราเป็นรัฐบาลก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้
ขณะเราเป็นรัฐบาลแม้แต่ตอนที่เขาออกมาทุบรถเสื้อแดงที่ถ่ายทอดทำไมเราทำอะไรไม่ได้ ทำไมเราใช้กฎหมายตรงไปตรงมาไม่ได้
ข้อสงสัยอันนี้คือข้อสงสัยทำอะไรไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ทำไม่ได้
หรือว่า
คำตอบหนึ่งอาจจะผมเคยได้ยิน มีสื่อผู้ใหญ่ถามผมเรื่องนี้ ผมร้องผมตรวจสอบหลายๆเรื่อง นะฮะ ก็บอกร้องว่าทำไม ในเมื่อเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็บอกร้องเพื่อให้
อืม
ประชาชนได้เห็นว่าสิ่งที่เราถูกกระทำด้วยความอยุติธรรมมันยังมีอยู่อีกตั้งหลายเรื่อง นะครับอีกคำหนึ่งที่เขาสะท้อนออกมาก็บอกว่า คุณเรืองไกรเชื่อหรือว่าบ้านเมืองเรามีความยุติธรรมมีกฎหมาย มีการใช้กฎหมายอย่างยุติธรรม อันนี้ก็เป็นคำถามยังติดคาใจอยู่ในจิตใจอยู่นะครับ ก็พี่น้องเชื่ออย่างที่ผมได้ยินมาหรือเปล่า นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจเนี่ย
มันมีอยู่อ่ะ มันมีอยู่ก็กินสิ
ทานนิดเดียวทานนิดเดียว
ก็ของมันมีอยู่ก็กินสิ
ลำไส้ มันสั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวมันก็ขยายเองแหละกินแล้วมันขยายเอง
อันนี้นอกรอบหน่อยนะอย่าบันทึก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตัดต่อไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตัดต่อนะ
ค่ะ
ก็มีเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาไป ได้ค่ะ
หนุนพระบรม
อ๋อ